ครับ ตามความเชื่อของชาวพุทธ มักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษมาตั้งแต่นมนานแล้วนะครับ ถ้าจะนับเอาเวลาจริงๆก็คงเริ่ม ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับที่มีการ เขียนหนังสือขึ้นมาเรื่องไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถา ก็จะแบ่งโลกเป็นสามโลกเลยนะครับไตรภพนั่นเอง ก็คือสวรรค์โลกสวรรค์โลกมนุษย์โลก นรกบาดาลอะไรประมาณนี้ เพราะนั้น คนที่ทำดีก็ขึ้นสวรรค์ถ้าทำชั่วก็ลงไปชดใช้กรรมในนรกในนรกอาจจะมีกระทะทองแดงมี ถ้าคนเป็นชู้เป็น กิ๊กเป็นอะไรกันก็อาจจะ ปีนต้นงิ้วหนามนะครับมันก็ลองมาดูว่า บทกวีวันนี้ที่ชื่อว่าสวรรค์บนต้นงิ้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เสียงกระเส่าครางสั่นสวรรค์ส่าย เบียดร่างกายพลิกพลิ้วบนงิ้วหนาม หลบหลีกคมเสียดแทงตะแคงตาม มันเจ็บปวดวาบหวามทั้งร่านร้อน บนที่สูงทั้งสุขและทั้งเสียว มาซ่อนเร้นลดเลี้ยวแอบเริงร่อน ชอบบทเสี่ยงโผเผ่นเล่นละคร ถึงบทตอนโลดโผนยิ่งคึกคัก ขโมยขึ้นสวรรค์นั้นอร่อยแม้ปีนสอยหนามงิ้วหนามทิ่มปัก มันกว่าที่เคยกินไม่ได้ลัก จึงพร้อมใจชวนชักขึ้นลักงิ้ว ถึงน้ำงิ้วจะครูดจะขูดขีด หัวใจเต้น สูบฉีดเลือดแล่นฉิว ตายเป็นตายป่ายปีนจนตัวปลิว อ่อนโหยสั่นหวั่นหวิวไม่ย่อท้อ สิ้นเสียงเส่าครางสั่นสวรรค์ปิด มองข้างล่างมืดมิดใจเหี่ยวห่อ เห็นหนามงิ้วถี่ยิบเสี้ยมคอยรอ เสียงนรกเปิดหวอ ฉุกเฉินแล้ว สวัสดีครับ